สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผอ.รงค์จะพาเพื่อนๆบ่มกล้วยนะครับ กล้วยแก๊ส บ้านเราก็เรียกว่าแก๊สนะครับ บางท้องที่เรียกว่าแก๊ส แต่บางถ้าเป็นชื่อทางราชการนะครับ ก็จะเรียกว่า แคลเซียมคาร์ไบด์นะครับแคลเซียมคาร์ไบด์ นะครับ ลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะครับ จะเป็นก้อนๆนะครับ เป็นก้อนๆเดี๋ยวจะให้ดู สิ่งที่ต้องใช้ในวันนี้นะครับ ก็หนึ่งละ แก๊สหรือ แคลเซียมคาร์ไบด์นะครับ แล้วก็ กระป๋อง ขวดน้ำนะครับ ก้นมันก็ตัดมาส่วนหนึ่ง แล้วก็ น้ำนะครับที่ต้องเตรียมมาไว้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ นี่ที่เราจะบ่มวันนี้ก็คือ กล้วยครับกล้วยวันนี้ เป็นกล้วยหอมทอง นะครับ เป็นกล้วยหอมทองปทุม ซึ่งวันนี้นี่ได้ตัดผลผลิตออกมา2เครือด้วยกันนะครับ ก็ได้ทั้งหมด7หวี นะครับ เพราะว่าเป็นต้นเล็กนะครับ อันดับแรก นะครับ เราก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ มา ที่สำคัญก็นี่อีกชิ้นหนึ่งก็คือลังนะครับ เป็นลังกระดาษ ลืมแนะนำไปนะครับ ก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ มาปูก่อนอันดับแรก ครับมาปู แล้วก็ ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนไม่ยาก แล้วก็เอากล้วยนะครับ บรรจุลงไปเลย ให้ตั้งคว่ำอย่างนี้นะครับ ตั้งคว่ำลักษณะอย่างนี้ ตั้งลงไปเลย ตั้งลงไป ค่อยตั้งนะครับอย่าช้ำ วันนี้7หวีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราเอากล้วยลงไป บรรจุในลังเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอาแก๊ส หรือแคลเซียมคาร์ไบด์นะครับ นี่ก็แพ็คมาอย่างดี นะครับ แพ็คมาอย่างดี ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผอ.รงค์ใช้แก๊สในการบ่ม ปกติแล้วจะบ่มด้วย แบบธรรมชาตินะครับเก็บไว้ในที่ อุณหภูมิ ร้อนๆสักหน่อยนะครับ ก็ใส่วันนี้ ขอลองสัก 3-4 ก้อน นะครับ สัก 5 ก้อน นะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับ ก็เกิดความร้อนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในลังนะครับ ใส่ไปในลังแค่นี้ แล้วก็เราก็ เอากระดาษนะครับ เอากระดาษมาปิดเลย กระดาษมาปิด ความร้อนก็จะหมก อยู่ในนี้นะครับ กระดาษสกรีนปิดเสร็จแล้วก็ปิดฝาลัง นะครับ ครับ เสร็จแล้วครับแค่นี้ แล้วก็ ปิดเรียบร้อย นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอน เอา สำหรับ แก๊สหรือแคลเซียมคาร์ไบด์นะครับก็ต้องมัดยางไว้ดีเพราะว่าเราจะใช้โอกาสต่อไปถ้าหากว่าไม่ปิดเอาไว้นะครับ มันก็ จะหายหมดเลยนะครับ มัดยางไว้ดีแล้วก็ไปใส่ไว้ในขวดโหลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ สามารถที่จะเก็บไม่ให้อากาศเข้า นะครับมัดได้ดี แล้วก็ไปเก็บไว้ใน กล่องที่มีฝา หมุนที่มีฝาที่มีเกลียว นะครับเพราะเขาจะออกไม่ได้นะ อากาศเข้าไม่ได้นะครับ เห็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับเราก็ตั้งไว้ที่สามารถที่มี เขาเรียกว่าอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ แล้วก็จะคอยติดตามดูนะครับว่ากี่วันเดี๋ยวผอ.รงค์จะมา บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ถ้าเราใช้วิธีการบ่มด้วยแก๊สนี่ประมาณกี่วัน กล้วยถึงจะ สีเหลืองนะครับ ขอติดตามนะครับกดติดตามชมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชม คลิป แล้วก็ช่องผอ.รงค์ Channel มาโดยตลอดนะครับ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับผอ.รงค์ด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆที่ผอ.รงค์ได้จะทำขึ้นมา สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ